อ่าสวัสดีครับพบกับรายการบอสชวนชิมครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตากล้องมาละ
การงานนะฮะห้องการงาน
หนึ่ง
ห้องการงานนั่นเอง
ของโรงเรียนเรานะฮะ
เราจะมาดูว่าอาหารที่สมบูรณ์แบบสำหรับสาวๆเป็นยังไง ไปดูดีกว่า
อาหารสาวๆ
เฮ้ยไปดิ
พบกับตากล้องใหม่นะครับเขาชื่อ
ใครเลยเหรอวะ
เขาชื่อเบสนะครับ โอเคมึงห้ามถ่ายกูล่ะ
อะไร ครับจาน ครับจาน
อ่านะครับ
นี่เขาเรียกว่าเป็นอะไร
ทำเอ่ยทำหน่อย
ทำท้าไข่
หาไข่
ไข่
หานไข่นะ
เขาเรียกว่าเป็น
ท้าไข่ท้าสังขยา
ฮะ
อ่านี่คืออะไรครับ
กระดาษด้วยกลุ่มที่สองอ่ะ
น้ำส้มตำครับน้ำส้มตำ
ของคุณตำ
ส้มตำตำไปแล้วมันมีน้ำน้อย
อ่า มันเขาอยาก
ฟอกน้ำเยอะน้ำเยอะ
โอ้ย
นะฮะผมก็ถ้ายังไม่มีอะไรนะก็กลุ่มสามมากลุ่มสามต่อกลุ่มสามต่อ
มันกลุ่มเดียวกันเว้ย
เอากลุ่มเดียวกันเหรอ นะกลุ่มกลุ่ม อันนี้อะไรไก่ใช่ไหม
ไก่ด้วยแล้วก็มีส้มตำ
เฮ้ย
เขาทำ เขาอยากกิน
ทำไมมันต้องใส่ถุงพลาสติกด้วย
บางทำพิเศษให้เขาอันหนึ่งอะไร
ถามไหมทำไมต้องใส่ถุงพลาสติกด้วยเพราะว่าถ้าปกติเขาทำเพราะถ้าตัวเองไม่ถ่ายนี่คือเขาใช้ผ้าใส่ผ้าใส่ผ้าใส่
เฮ้ยโยนงี้เหรอ
ฮะ อย่างนั้นแหละ
แล้วแล้วใครคือคนแรก
เอหัว
ตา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 ห้าบาท
วันนี้
ไปดูกลุ่มอื่น
อ่ะเราเราจะไปต่อกลุ่มที่สาม
แสงไง
เป็นกลุ่มของเอ่อ
กูอยู่นี่ไปไหนมึง กูอยู่นี่ครับอย่าถ่ายอย่าถ่ายเยอะเกิน
โอ้ยเฮีย
โอเคนะเราจะมาดูกลุ่มที่สามของเรานะฮะทำกันมา
นี่คือกลุ่มของท่านยายสเกสองเจ็ดสี่นะครับ เขาทำกล้วยกล้วยทอด
เคยทอดซอง
กล้วยในตำนานนะ
โอเคครับเราเรามีปฏิปฏิอย่าง
ก็เหมาะเหมาะเหมาะสำหรับอาหารของสาวๆนะครับที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะฮะ
อืม
ปุ๋ย
เราเราดูว่าสังเกตเราจะมีกล้วยนะกล้วยกล้วยแพ็คอีกต่างหาก อันละเท่าไหร่วะเนี่ย
สามห้าบาท
สามห้ากับสี่ห้า แม่งโดนไล่อ่ะ
เฮ้ยบอสของกูสองลูกไงได้ลูกเดียวฮะ
ก็ได้อีกลูกไงเขามาให้มันอีกลูกนึงหยุดกินให้เขากินก่อนเขาใจกันเลย
อ่าแล้วมึง
ได้จ้ะแต่นี่
นะโอ้
นี่โอ้ย ไกลเกินนี่เขาเรียกว่าเป็นข้าวจี่สมัยใหม่ ที่ยัดส้มตำเข้าไปในข้าวได้นะ
มาแขกรับเชิญพิเศษ แขกรับเชิญพิเศษคุณบุ๊กนะครับเมื่อกี้ อันนี้กะหรี่ตรงนะ
เฮ้ยมีข้าวด้วย
โอ้ดูครับโอ้
เกนเนี่ยบุ๊ก
ใช่แล้ว
อ่า อืมอืมเงยเงยมึงเงยหน้าขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยหล่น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 ทั้งพวงเลยตัดเร็วๆ
เอาข้าวสวยใส่กับขนมเส้น
รสชาติเหมือนสัตว์ นี่เลยอย่าแดกเลยของสังเอง
ตีล่าพ่อ
เฮ้ยบอสมึงกินบ้าง
ไอ้เหี้ยข้าวยัดใส่ส้มตำ
บริการลูกค้าหน่อย แดงเลย พี่แดง ไอ้เหี้ยบูมึงกินหน้าทุเรศ ไอ้เหี้ย
เอาข้าวใส่อย่างนี้
ที่จะหุงข้าวก่อนเลย
โอ้โหข้าวส้มตำไข่แม่งมีอย่างสามอย่าง เออเราอยากขอบอกนะครับไอ้ ไม้นี่ครับคุณบอสนะครับได้ไปจิกมาจากร้านขายน้ำ
ร้านผลไม้
นี่คือคุณสอนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ต่อให้ใครไปกินนะ เขารอ feedback นะเร็ว
นี่ทานคุณนนท์ดีกว่า
ไหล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 
คุณนนท์ครับ โอ้ยแสง
บอกมึงแล้วว่ามันไหลขอให้บูยังไหลเลย
ไหนไหนขอขอขอจ่ายที่แดงเก็บตังค์ที่แดง เอาไปล้างมือก่อนกรุณาไปบริการตัวเองได้ไหม เองเนี่ย
โอเคครับเรามาดูคุณนนท์นะครับ
ล่าล่าได้สองเฮ้ยอย่าอย่ากินในนี้
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวมันจะหก ครับอิง
ร้อนนะว่านนท์
เฮ้ยกรึบกรอบ
ดูเลยครับมันมีไก่ด้วยอ่ะ
ไก่
มันมีไก่ด้วยครับไอ้เหี้ยร้อน
เหี้ยมีไก่
ไก่ไก่
เฮ้ยกูอยากกิน
มึงก็ถือ
อันบาทอันบาท
ตอนนี้ตากล้องเราก็อยากกินนะครับผมก็เลยจะ
เฮ้ยเอามาอีกสองลูกกูหิวข้าวไอ้สัส
เออก็เดี๋ยวเองเดี๋ยวเองสั่งที่บอสเองสั่งที่บอสบอส
ไอ้บอสเอามาอีกสองลูกกูหิวข้าว
เก็บตังค์ครับ เหี้ยกูต้องเก็บ
สองลูกกูหิว
โอ้หิวจัดครับอร่อยเกิน
ดูท่ากินของคุณบูครับ อร่อยมากครับคุณบูดูมือกู
โอ้คนลองเลย
ดูมือกูดิ
มือนี่ก็
อะไรเหี้ย มือมือ
คือกลุ่มอี กลุ่ม
ท่ากินในตำนาน
กลุ่มกูงบน้อยนะครับ
งบน้อย
งบน้อย
เฮ้ยอยากกินบ้าง
มึงก็ซื้อสิ
เจอกันเพื่อนไป
เออเนี่ยแหละหมุนเลย
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปแล้ว
เพราะว่าเอาให้มันก่อนเขาขอลูกใส่ไก่ด้วย
สภาพหน้าเตาน่ากิน
ไอเบ๊
อ่าเสร็จเลยมึงน้ำมันร้อน
ไอพิมไอพิมใช้เนี่ยช่วย เราขายได้กี่บาทแล้วบอส